สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยดอกคูณนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้น้องดอกคูณนะคะ มีวีรกรรมมาอีกแล้วนะคะ คุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ วีรกรรม ดอกคูณของเรานะคะ นี่คุณตาทวดจอดจักรยานไว้ตรงนี้นะคะ ก็ว่าเออไปกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวออกมานะคะ แต่สิ่งที่ได้คือ จักรยานของคุณตาทวดก็ เรียบร้อยไปเลยค่ะ ดอกคูณบอกว่าขอยืมขี่หน่อยได้ไหมคะ ล้อบงล้อบิดไปเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็ขาดสายเบรกหรือเปล่า สายเบรกก็ขาดค่ะ ดอกคูณว่าขอลองถีบดูหน่อยนะคะ ขอนั่งเบาะหลังดูหน่อยนะคะ สิ่งที่ได้คือล้อหมุนเป็นเลขแปดนะคะ เบาะ เบาะซ้อนก็คือ หลุดนะคะ คุณพ่อค่ะ คุณตาทวดถึงกับร้องไห้เลยนะคะ งานนี้จักรยานคู่ใจนะคะ ถีบไปนานนะคะ ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ คุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ ใช้มา โอ้หลายปีนะคะ หลายปีแล้วนะคะ คุณตาบอกว่าล้ออย่างดีเลย ดอกคูณทำอะไรของตานะคะ ตาทวดงานนี้ถึงกับ นั่งเหงาหงอยเสียใจนะคะ จักรยานคู่ใจนะคะล้อบิดนะคะ เป็นเลขแปดนะคะ เบาะหลังก็ หลุดนะคะ น่าจะถีบต่อไม่ได้แล้วนะคะ คุณพ่อค่ะ น่าจะถีบต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าพ่อควานอ่าพ่อควานอยู่ในบ้านนะคะ ก็เลยได้ยินเสียงอะไรกึกกึกกึกนะคะ ได้ยินเสียงอะไรเหมือนแบบ เหล็กหลุดนะคะ ก็เลยออกมาดู โอ้ยดอกคูณจะถีบจักรยานคุณพ่อค่ะคุณแม่คะ จะถีบจักรยานนะคะพ่อควานก็เลยดอกคูณมันถีบไม่ได้ กำลังจะนั่งนั่งได้น้อยเดียวเองคุณแม่ค่ะล้อก็ไปแล้วนะคะ เบาะก็หลุดไปเลยนะคะ นี่จักรยานคู่ใจของคุณตาทวดนะคะเพราะคุณตาทวดถีบไป ถีบไปนาทุกวัน <laughs> คุณตาบอกว่าโอ๊ยแล้วงานนี้ฉันจะเอาอะไรถีบนะ <laughs> เด็กแสบของเรานะคะ เด็กแสบของเรา ดอกคูณ เธอไปทำอะไรของคุณตา หึ เธอ เธอไปทำอะไรของคุณตา เธอจะถีบจักรยานเหรอ เธอจะถีบจักรยานเหรอ หืม หืม เธอจะถีบจักรยาน ขอถีบจักรยานหน่อยค่ะ ดูตัวเธอสิ เธอจะถีบจักรยานยังไงล่ะลูก แค่ขาหลังขาเดียวล้อก็บิดแล้วค่ะ ดูทำหน้าหงอยเหงาเศร้าใจ โอ้ยน่าเศร้านะคะ โอ้ย ทำหน้าเศร้าแล้วหนึ่งนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะแม่ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ มันบิดเอง หนูเอาขา หนูขาวางนิดเดียวเอง ล้อบิดเป็นเลขแปดเลย <laughs> โอ้ยเด็กอ้วน คุณตาทวดจอดไว้ตรงนี้แป๊บเดียวเองนะคะ บอกว่าเออขอไปกินข้าวก่อนแป๊บนึงนะคะ กลับมานี่ดอกคูณจะถีบจักรยานจะควบจักรยานไปเลยนะคะ ขึ้นกำลังขึ้นขาเดียวนะคะกำลังขาหลังกำลังจะขึ้นนะคะ จักรยานที่ได้ก็คือล้อหลังเป็นเลขแปดไปเลยนะคะ โอ้ยดอกคูณ จริงๆเลยนะคะ คุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> ดูโอ้ยทำหน้าเศร้าโอ้ยหนูไม่ได้ตั้งใจทำหน้าเศร้า แล้วก็กินไปด้วยหน้าเศร้าไปด้วยนะคะ ถึงจะเศร้าแค่ไหนของกินก็ต้องกินนะคะ โอ้ย ไม่กล้าดุเลยคุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ ไม่กล้าดุเลยนะคะ ทำหน้าเศร้าแล้วหนึ่งนะคะ โอ้ย คุณตาทวดบอกว่าฉันจะเอาจักรยานที่ใดถีบไปนาล่ะทีนี้ <laughs> คุณตาส่วนคุณตาทวดหน้าเศร้ากว่ากว่าดอกคูณอีกนะคะ <laughs> คุณตาทวดนี่น่าเศร้ากว่าดอกคูณอีกนะคะ ว่าฉันจะเอาจักรยานที่ไหนถีบไปนาล่ะดอกคูณทีนี้ เธอจะให้ฉันเดินไปหรอดอกคูณ <laughs> เด็กดื้อนะคะน้องดอกคูณ <coughs> ดู เอาขาหลัง เอาขาหลังแบบ โอ้ยดอกคูณงัดไม่ลงด้วยนะ เอา เบาะนี่เธอทำยังไงเนี่ยดอกคูณ ล้อนี่ก็หมุนไปเลขแปดไปเลยนะคะ <laughs> เด็กอ้วน โอเคค่ะ คุณพ่อค่ะ คุณแม่ค่ะ วันนี้ก็มาเสิร์ฟความดื้อของน้องดอกคูณนะคะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ น้องดอกคูณนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องดอกคูณด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้บ้านน้องดอกคูณด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ